ชมรมบาสเกตบอลจังหวัดพังงาจัดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คนครั้งที่ 4 เมื่อเวลา 9:15 น.วันที่ 10 สิงหาคม 2553 นายรวยชัยกิติพรหมวงศ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คนครั้งที่ 4 โดยมีนายเสริมพงษ์สลิดิสุขสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานายธีรชัยสังทองผู้อำนวยการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนคณะกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกองเชียร์และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีเปิดณหอประชุมโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายธีรพลโชติวัฒนากรประธานชมรมบาสเกตบอลจังหวัดพังงากล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันว่าเป็นการกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงาที่มีความสนใจในกีฬาบาสเกตบอลเพื่อให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจและเล่นกีฬาบาสเกตบอลได้มีโอกาสแข่งขันทดสอบความสามารถและเป็นการสร้างนักกีฬาบาสเกตบอลในรุ่นเยาวชนเพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมบาสเกตบอลเยาวชนของจังหวัดพังงาอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสมาคมกีฬาจังหวัดพังงาและชมรมบาสเกตบอลจังหวัดพังงาอีกด้วยโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ระดับคือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นชายมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 16 ทีมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายชายมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 18 ทีมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหญิงมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 7 ทีมและระดับประชาชนชายมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 10 ทีมซึ่งจะดำเนินการแข่งขันในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม 2553 ณ หอประชุมโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน